ในคลิปนี้นะครับก็จะแนะนำ การทำระบบสตาร์ทเครื่องคูโบต้า ด้วยระบบสตาร์ท กุญแจ แทนการสตาร์ทเครื่องด้วยมือหมุน ซึ่งในคลิปก่อนๆนะครับผมก็ได้ ทำคลิปเกี่ยวกับการสตาร์ทเครื่องด้วยสวิตช์กุญแจมาแล้ว แต่ยังไม่ลงรายละเอียด แล้วก็มีสมาชิกเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า ให้ นำเสนอ การต่อวงจร สตาร์ทเครื่อง ด้วยสวิตช์กุญแจ จึงได้ทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งเราจะเริ่มต้นจากการนำล้อช่วยแรง นะครับ ไปให้โรงกลึงเขาทำฟันเฟือง หรือที่เรียกว่าเฟือง flywheel ให้ แล้วก็มา ทำโครงสร้างการติดตั้งไดสตาร์ท ให้เข้ากับเฟืองนี้ให้ได้ จากนั้นจึงมาไล่ระบบกัน ครับสำหรับวงจรในการทำระบบ สตาร์ทเครื่อง ด้วยไดสตาร์ทนั้นนะครับก็มี หลักการง่ายๆนะครับนั่นก็คือ เรามาเริ่มที่ ขั้วแบตเตอรี่นะครับที่ขั้วบวกนะครับขั้วบวกนี้นะครับ ดูที่ขั้วบวกมาก่อนนะครับก็คือขั้วไฟบวก ก็จะมาเข้าที่ ก้นของสวิตช์กุญแจนะครับ สายที่หนึ่งนะครับก็จะมาเข้าที่ สวิตช์กุญแจ อีกสายเมนใหญ่นะครับตัวนี้นะครับสายใหญ่ๆนี้ ก็จะมาเข้าที่ ไดสตาร์ทนะครับ เข้าที่ไดสตาร์ทนะครับตรงนี้ขั้วบวกนะครับ แล้วก็ ผ่านมานะครับหลังจาก เราต่อ ขั้วบวกนะครับด้วยสายแดงนี้นะครับสายเล็กนี่ มาเข้าที่สวิตช์ ขณะที่เรายังไม่เปิดสวิตช์นะครับไฟก็จะไม่ผ่าน สวิตช์กุญแจออกมานะครับ ขณะที่เรายังไม่สตาร์ทเครื่องนะครับ ทีนี้อีกขั้วหนึ่งนะครับก็คือ ขั้วลบนะครับขั้วลบ ก็จะมาเข้าที่ ground ของไดสตาร์ทนะครับเข้าที่ ground ของไดสตาร์ท เวลาเรา สตาร์ทเครื่องนะครับ ไฟจะ วิ่งจาก สวิตช์กุญแจลงมาที่ สายเขียวๆนี้นะครับ สายเขียวนี้ แล้วก็จะมาเข้าที่ ปลั๊กตัวนี้นะครับปลั๊กตัวเล็กๆเวลาเราสตาร์ทนะครับ ไฟก็จะวิ่งมาแตะที่ขั้วนี้ นะครับแล้วไดสตาร์ทก็จะทำงาน นะครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับก็ หยุดพักการใช้งานมานานหลายเดือนนะ เดี๋ยวลองสตาร์ทดู จะติดหรือไม่ นี่ก็ฝนตกหนักนะครับเสียงซ่าซ่านี่ดังมากเลย ตรวจเช็คระบบไฟ เมื่อเห็นว่าถูกต้องแล้วนะครับ ก็ ทดสอบนะครับลองสตาร์ทดูนะครับ ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ได้เข้ามาเยี่ยมชม กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ในช่องรถไถวัยเกษียณนะครับ